งงน้ำเลยน้ำเลยพี่สาวพี่พี่ไปไหมพี่เลยนี่พี่นำเลยนะค่ะพี่ลงไปน้ำเลยไปตาของผมหล่นได้ไหมอ่ะแล้วผมตาน้องไม่คิดว่าพี่กลัวบ้างหรอโอ้ยทำอะไรผิดนะพี่มันหลอนพี่อะไรพี่มันหลอนมากเลยอ่ะอุ้ยว้ายอะไรวะอะไรวะอะไรวะ 快！<哇> <Bye! S 2> 哎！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  คูณรวมอุดมการมีเนี่ยถ้ามีเด็กจะไม่กลัว้วเราได้